ふわふわりふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。神様ありがとう。運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなの。
ที่พี่จ่ายเป็นของบิลเก่าของบิลเก่า เออของบิลเก่าแต่ไอ้บิลถ้าบิลใหม่มาที่หนูเริ่มใช้เดี๋ยวก็มาตามเก็บหนูเลยเพราะเดือนที่แล้วพี่จัดการไปให้แล้วไม่มีค่าไฟไม่กี่บาทหรอกแต่อันนี้ก็เริ่มแต่เดือนนี้ไปก็เป็นของหนู ที่อยู่ของสตูนั่นแหละพี่มีส่งไปให้ละ ที่หนูพิมพ์เข้ามาไม่ถูก แต่ไอ้ที่พี่ส่งไปให้อะเอาที่อยู่ตามนั้นเลยครับ